สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าจะสนับสนุนช่องด้วยการ Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Suzuki ครับ จัดหนักจัดเต็ม มอบโบนัสใหญ่ให้ถึง 3 ต่อครับ กับแคมเปญสุดพิเศษ ส่งท้ายปีครับ Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อครับ ดีลจัดเต็มแบบนี้ครับ เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมจนถึง 31 ธันวาคมนี้นะฮะ สนใจสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven แล้วก็ล่าสุดครับ สิงห์อูเมะเลมอนโซดาครับ เฉดใหม่ของความสดชื่นที่แตกต่าง ก็มีจำหน่ายที่ 7-Eleven นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของเบรกทีมชาตินะฮะ กระแสหรือว่าข่าวบอลก็จะน้อยนิดนึงนะก็มีรายงานเป็น breaking news เมื่อวานนี้ข่าวใหญ่ครับศึกฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือก คู่ระหว่างทีมชาติเบลเยียมกับสวีเดนเนี่ยต้องถูกยกเลิกการแข่งขันครับ หลังจากนักเตะสวีเดนปฏิเสธที่จะลงแข่งขันต่อในช่วงครึ่งหลัง เนื่องจากมีเหตุการณ์กราดยิงในกรุงบรัสเซลส์เมืองหลวงของเบลเยียมนะครับ ตามรายงานผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่ม IS ผู้ต้องสงสัยติดอาวุธยังคงลอยนวลอยู่นะครับ ตามรายงานของสื่อเบลเยียม ซึ่งมีผู้เสียชีวิต 2 รายครับจากเหตุกราดยิงในกรุงบรัสเซลส์เหยื่อเนี่ยสวมเสื้อฟุตบอลสวีเดนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงแมตช์ต้องหยุดแล้วก็เลื่อนการแข่งขันออกไปนะฮะ ขณะเดียวกัน The Athletic รายงานว่าเงินจำนวน 2,300 ล้านปอนด์ที่เกิดขึ้นจากการขายสโมสรเชลซีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยังถูกอายัดเอาไว้ในบัญชีธนาคารในอังกฤษครับ แม้รัฐบาลจะรักษาสัญญาว่าจะนำไปมอบให้กับเหยื่อสงครามในยูเครนก็ตาม โดยรัฐบาลอ้างว่ากำลังดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนเส้นตายในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ อย่างไรก็ตามครับ เคยมีการตกลงร่วมกันที่จะเลื่อนวันเส้นตายมาก่อนแล้วหน้านี้ และดูเหมือนมีโอกาสเช่นกันครับที่จะเลื่อนออกไปอีก หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเงินก้อนนี้เริ่มแสดงความไม่พอใจออกมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ขณะที่ฟุตบอลลอนดอนรายงานว่าโนนี่มาดูเอเก้และบาเชลฮัมฟรีย์ครับออกสตาร์ทเป็นตัวจี๊กับทีมชาติอังกฤษ U21 พบยูเครน โดยมาดูเอเก้ รับบทบาทกองหน้าตัวเป้าในเกมนี้และสามารถทำประตูได้ด้วยนะครับ ขณะที่เดลี่เมลรายงานว่าการบาดเจ็บข้อเท้า ซึ่งโรเมโอลาเวียเจอตั้งแต่การลงฝึกซ้อมนั้น อาจทำให้นักเตะไม่ได้ลงเล่น ไปหลายเดือนนะครับ ซึ่งคาดว่าจะยาวไปถึงปลายเดือน ขออภัยครับพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ส่วนไซมอนฟิลิปรายงานบอกว่ามีกำหนดการชัดเจนแล้วว่าลาเวียเนี่ยจะหายเจ็บกลับมา พร้อมลงสนามได้เมื่อไหร่แต่การบาดเจ็บของเขารุนแรงกว่าที่มีการรายงานกันตอนแรกมากๆนะครับ นอกจากนี้เดลี่เมลยังบอกว่าแม้ว่าการกลับมาเล่นในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้สำหรับลาเวียแต่เชลซีจะไม่เร่งในการใช้งานนักเตะครับและจะรอจนถึงเดือนธันวาคมก่อนจะใช้งานเขานะครับ ขณะเดียวกันเดียแอตเลติกรายงานข่าวดีบอกว่าคาดกันว่าริสเจมเนี่ยจะกลับมาในวันเสาร์นี้ครับหลังจากได้รับบาดเจ็บและติดโทษแบน นอกจากนี้ฮะอีฟนิ่งสแตนดาร์ดรายงานบอกว่าดูเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้ที่อักเซลดีซาซี่จะฟิตลงเล่นกับอาร์เซนอลในเกมลอนดอนดาร์บี้นัดสำคัญหลังจากพักเบรกทีมชาตินะครับ ขณะเดียวกันดีซาซี่ก็พูดถึงเบอร์นัวเบเดชิลครับบอกว่าผมและเขาเนี่ยส่งเสริมกันได้อย่างดีผมเป็นคนที่ชอบดูการดวลกับคู่แข่งมากกว่าส่วนเขาเป็นคนชอบครองบอลเพื่อเริ่มเกมบุกเรารู้สึกเยี่ยมที่ได้เล่นด้วยกันนะครับ ขณะที่ฟองเลเบิร์ฟครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงดีซาซี่ครับเขาบอกผมชอบดีซาซี่ครับผมได้ยินเขาพูดว่าเขาต้องการสร้าง Impact ให้กับทีมเหมือนที่ผมทำซึ่งมันดีมากครับผมอยากจะขอบคุณสำหรับเรื่องนั้นแต่ผมไม่สนใจว่าใครจะลงเล่นเพราะสำหรับผมสโมสรสำคัญที่สุดมากกว่าผู้เล่นผมมีช่วงเวลาของผมครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนอื่นแล้ว มันเป็นเหมือนมรดกครับถ้าดีซาซี่และบาเดชิลและคนอื่นๆพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสโมสรและนำสโมสรขึ้นไปสู่จุดสูงสุดเราจะรักพวกเขาครับผมรักพวกเขาอยู่แล้วเพราะพวกเขาเซ็นสัญญากับเชลซีแต่ผมจะรักเขามากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานครับว่าเทรโว ชโลบาเนี่ยน่าจะมีค่าตัวประมาณ25ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจาครับไม่มีอะไรแน่นอนทั้งสิ้นแต่บาเยิร์นเนี่ยให้ความสนใจนักเตะจริงๆในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันเลียมทูมี่ก็รายงานครับบอกว่าอาร์เตต้าเนี่ยนะสำรวจความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับราฮีมสเตอร์ลิงเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายดีลนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนกาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานว่าอินเตอร์มิลานกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวโบรย่ากองหน้าของเชลซีมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมครับเชลซียินดีที่จะพิจารณาปล่อยยืมนักเตะวัย 22 ปีรายนี้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับก็ตีไว้เป็นลือก่อนได้เลยนะฮะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็ได้ ขณะที่เตียโกซิลวาก็ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงอนาคตของตัวเองครับเขาบอกว่านี่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานครับแต่ผมขออยู่เงียบๆดีกว่าเพราะมันเป็นการถกเถียงกันในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ผมมีครอบครัวแล้วครับผมมีลูกดังนั้นผมจึงต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยแต่มันเกี่ยวกับการดูว่าสิ่งต่างๆจะนำความสุขมาให้เราได้อย่างไรเพื่อจบอาชีพการค้าแข้งที่สวยงามและชัยชนะที่ผมเชื่อว่าผมมีนะครับ ขณะเดียวกันก็มีรายงานบอกว่าเชลซีได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของอุสมานดิโอมองเด้ครับของทีมชาติไอวอรี่โคสต์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะดิโอมองเด้ก็เป็นนักเตะของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าทีมงานของหลุยส์กิลเยเม่เนี่ยได้เข้าพบกับสโมสรชั้นนำในยุโรปหลายครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยหนึ่งในนั้นมีเวสต์แฮมและเชลซีที่เป็นตัวเต็งที่จะได้นักเตะไปร่วมทีมนะครับก็ เรื่องดาวรุ่งนี่บอกเลยฮะ ไว้ใจ ทางเชลซีได้เลยฮะเชลซีนี่ชอบสนใจนักเตะดาวรุ่งทั่วโลกนะครับส่วนที่เหลือก็มีรายงานบอกว่าแมนซิตี้แล้วก็เวสต์แฮมครับ ที่เป็นตัวเต็งในการแย่งตัวเอียนแมสเทนซึ่งตอนนี้อนาคตของแมสเทนกับเชลซีเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้เป็นรายงานจากทางทีมทอล์กนะครับที่เหลือก็ข่าวนี้แทบจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็น่าจะครบถ้วนนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพุธนะฮะสำหรับสิงห์บลูคาเฟ่วันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ